สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้จะมาประเมินความสัมพันธ์ของลูกค้านะ เน้นๆ โดยเฉพาะลูกค้ากลุ่ม B2B ที่เราต้องค้าขายกับบริษัท โดยเฉพาะคนที่เป็น Key Account นะครับ หรือ Account Manager เนี่ย คอนเทนต์นี้สำคัญมากสำหรับคุณ อยากให้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่าทำไมมันจะต้องแบบมีการดูแลลูกค้าและประเมินระดับนะ ก็คือขีดจำกัดของเรานั่นเองครับ คือเรื่องเวลา นะ คือเวลาเราจำกัดอะเราก็จะต้องประเมินความสัมพันธ์แล้วก็ความสำคัญนะ basic ของเรื่องการประเมินเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องลูกค้าชั้นดี ซื้อเราเยอะๆ ซื้อบ่อยๆ ยอดขายเยอะๆนะครับ อารมณ์ประมาณคุณเป็นลูกค้า VIP ของห้างดังอ่ะ คุณก็จะมี point มีบัตร มีที่จอดรถ VIP ถูกไหม ส่วนลดพิเศษ Loyalty Program อันนี้คือคอนเซปต์ที่เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ทำไมอ่ะ อย่างห้างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาใจลูกค้าทุกคนได้ใช่ไหม เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบจับลูกค้ายอดเยอะๆกับซื้อซ้ำไว้ก่อน ถ้าเป็นเราเราก็เหมือนกันนะครับ อย่างไปกินกาแฟสตาร์บัคเนี่ยก็จะมีบัตร ใช่ไหมสะสมแต้มเนี่ยถ้าใครเป็น Gold Member เนี่ยคือมึงแดกกาแฟปีหนึ่งสัก1,000 แก้วเนี่ยได้แน่ เป็น Gold Member เนี่ยก็จะได้พวกของรางวัลหรือส่วนลดพิเศษนะครับ อันนี้ปกติมากเลย ซึ่งมันเป็นกฎทุนนิยมมากละ ทีนี้ทำไมล่ะ ต้องมาประเมินในความเป็น B2B นะ B2B เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นบริษัท แล้วก็คนที่เราคุยด้วยอะครับ คือความสัมพันธ์มีหลากหลาย มีหน่วยงานเกี่ยวข้องเยอะ ถ้าคุณขายงานโปรเจกต์เนี่ย คุณจะคุ้นเคยมากว่ามีตำแหน่งมีแผนกเต็มไปหมดนะครับ ตั้งแต่จัดซื้อนะ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ผู้จัดการ ผู้บริหาร CEO เจ้าของเห็นปะมันมีอะไรที่แบบ ซับซ้อนนะครับ แล้วก็คนค่อนข้างหลากหลาย ก็เลยอยากจะให้ประเมินเพื่อที่ว่าเวลาคุณโฟกัสใครเนี่ย มันจะได้แบบ คือใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าจุดตายของนักขายมือใหม่เนี่ย นักขายที่ไม่เป็นแล้วกัน คือการไปเสียเวลากับลูกค้าบางประเภทเนี่ยมากเกินไปแล้วไม่ได้มีผล หรือแม้กระทั่งว่าโอเค เรารู้ว่า decision maker เนี่ย หรือว่าระดับ CEO เจ้าของเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยจะตีซี้แล้วใช้ pattern เดิมๆเสมอไปถูกไหม แบบโอ้โห ถ้ากับผู้จัดการเนี่ยเราอาจจะแบบ มีระยะห่างที่ไม่ไกลกันมากสมมุตินะ แต่ถ้าเกิดระดับเจ้าของเนี่ย มันจะไปใช้วิธีเดิมๆกับทุกฝ่ายทุกตำแหน่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้คุณประเมินก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยก่อนที่จะไปดูระดับลูกค้าเนี่ยมึงดูตัวเองก่อนมึงประเมินตัวเองก่อน ก็เรื่องของ SMV นะครับ Sales Market Value เนาะมันจะมีอยู่8ข้อเนาะพื้นฐานนี้นะครับไล่ตั้งแต่ความเป็นผู้นำสถานะตำแหน่งอำนาจเงินตรา connection บุคลิกรูปร่างหน้าตาวัยวุฒิคุณวุฒิโอ้มีเยอะมากนะ mindset การเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับการวางตัวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งอย่างเงี้ย คือคุณลองคิดดูก่อน SMV ต่ำเนี่ย ซึ่งมันไม่แปลกนะเพราะว่า SMV มันพัฒนาได้ตลอด อย่างเช่นถ้าคุณเป็นเด็กจบใหม่เนี่ยเพิ่งเป็นเซลล์อะ ด้วยวัยคุณด้วยบุคลิกท่าทางตำแหน่งเนี่ย คือมันเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ระดับที่เวลาคุณจะปีนไปขึ้นกับเจ้าของเนี่ยมันด้วยความว่าสังคมไทยเราอ่ะมันจะเป็นแบบว่า connection แบบ top down มากๆนะครับคือ มีลำดับขั้นน่ะมีความห่างกันเยอะอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่า CEO เนี่ยคุณจะไปนัดเขาซีซัวเนี่ยเขาไม่มีทางมาเจอคุณคือมันยากมากเข้าใจปะ มันก็จะต้องมีการแบบไล่ระดับนะครับหรือว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่แบบเป็นกิจกรรมไหมที่เชื่อมโยงไอ้ระดับที่ต่างกันให้สามารถ connect กันได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเลยนะครับก็ประเมินความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกครับก็คือฝ่ายจัดซื้อกับเราเนาะถ้าเราเป็นเซลล์เอาเป็นว่าเราเป็นแบบ Account Manager หรือ Key Account แล้วกันนะเราจะอยู่ในระดับนี้ด้วยกัน คือถ้าระดับเนี้ย จะมีความใกล้ชิดกันได้ประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นการดีลกับจัดซื้อเนี่ยผู้จัดการจัดซื้อก็ตามเนี่ย จัดซื้อก็คือพนักงานนะครับเงินเดือนก็ประมาณหนึ่งแหละนะถ้าให้พูดตามผังองค์กรเนี่ย คือเงินเดือนมันคงไม่ได้เป็นระดับแบบ C level อะไรเป็นแสนอะไรเยอะๆขนาดนั้นนะคืออาจจะถึงนะแต่ว่ามันส่วนใหญ่อะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาเนี่ย มีความคุ้นเคยกับการเจอเซลล์อะแทบจะทุกซัพพลายเออร์เลยมั้งนึกถึงโรงงานนะจัดซื้อโรงงานเนี่ยหรือจัดซื้อพวกธุรกิจใหญ่ๆอะ คือซัพพลายเออร์เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแผนกจัดซื้อเนี่ย เลยเป็นแผนกที่ถ้าเรานะอันนี้เป็นเทคนิคเลย มีความเป็นกันเองนะครับวางตัวแบบให้มันดูเข้าถึงง่ายๆแบบคือด้วยเขาอะคุยกับเซลล์อะเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้ว่าต้องมีระยะห่างมากนะครับ ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสไตล์แบบไทยๆได้นะอย่างจัดซื้อเขาอยู่กับที่ตลอดเนี่ยถ้าเขาซื้อสินค้าอะไรเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเราก็โอเคนะเรื่องของการแบบ ให้ แบบของฝากอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไทยๆที่ผมว่ามันใช้ได้อะ คือถ้าบริษัทคุณไม่ได้มาเข้มเรื่องนโยบายหรือว่าบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะติดไม้ติดมืออย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบผ่านจังหวัดดังไปซื้อของที่มันเป็นของฝากดีๆหรือคุณรู้ใจผู้จัดการคนเนี้ยคืออันนี้ง่ายนะอย่างเช่น อย่างสั่งกาแฟเฮ้ยพี่ผมพอดีจะผ่านสตาร์บัคแถวเนี้ยพี่ชอบกินอะไรคือเวลาเราถามเราก็จดไว้เฮ้ยคนนี้มันอาจจะชอบกินลาเต้ไว้คนนี้มันชอบคาปูชิโน่คนนี้เป็นกาแฟเย็นคนนี้กาแฟร้อนอะไรก็ว่าไป เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆเดิมๆเนี่ยเขาก็จะจำเราได้ นะครับมันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยแต่ถ้าเขาไม่สะดวกใจก็ไม่ต้องให้นะครับไม่มีอะไร ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องอย่างเงี้ยแหละ พวกของฝากพวกแบบกระเช้ากระเช้าเนี่ยก็เหมือนกันครับ มันแล้วแต่นโยบายนะ คือบางที่ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไรไม่รับกูก็ไม่ให้ แต่บางที่เขาก็รับมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ยิ่งบริษัทไทยด้วยกันน่ะเรื่องพวกนี้มันปกติมาก แต่ถ้าข้ามชาติอ่ะเขาอาจจะมีนโยบายเนาะว่าไม่รับก็ไม่เป็นไรไม่รับก็ไม่รับนะครับ การสร้างความสัมพันธ์นะครับ ก็ถ้าซื้อขายอะไรกันบ่อยๆ เอาเรื่องเนื้องานก่อนผมจะแบ่งแค่2 pattern นะ1คือเนื้องาน เนื้องานก็ทำงานให้ละเอียดกับไวเนี่ยแหละครับ แก่นแท้ของการทำงานให้ได้ใจ แล้วก็สนิทกันมากขึ้นนะครับ เนื้องานดี ก็ทำเลยนะครับ ไอสิ่งดีๆทำแต่เซลล์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วและความละเอียดนั่นเองนะ ทุกอย่างต้องเร็วแก้ปัญหาต้องเร็วเคลมเร็วมาเร็วซ่อมเร็วดูแลปัญหาเร็ว แล้วก็ว่องไวถี่ถ้วนละเอียดนะ ขอแค่นี้เลยก็นั่งในใจเขาได้แล้วล่ะ อันที่2ก็คือเรื่องแนวอุปนิสัยใจคออย่างเงี้ย มีเทคนิคนะ อันนี้ใช้ได้กับลูกค้าทุกเลเวลเลยครับ ก็โซเชียลมีเดียเนี่ยแหละครับ ง่ายสุดละ เป็นเพื่อนกับลูกค้านะ จงเป็นเพื่อนกับลูกค้าเนี่ย ขออนุญาตลูกค้าถ้าเราเป็นเพื่อนกันในโซเชียลดีไหมครับ เผื่อได้แบบทักทายหรือว่าจำพวกวันเกิดอย่างเงี้ย แบบมันจะบอกใช่ไหมล่ะ Facebook เนี่ยเกิดวันไหนอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการเช็คเรื่องไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ย เราจะได้เขาเรียกว่าหาจุดร่วมครับ อันนี้สำคัญนะ อย่างเช่นเราไปเจออะไรบางอย่างที่เขาโพสต์อะแล้วเราก็ชอบเหมือนกันเลย เป็นกิจกรรมที่เราก็สนใจเหมือนกันน่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว กีฬาหรือว่างานอดิเรกอย่างเงี้ย มันจะได้มี topic คุยนะครับ ชวนคุยหรือว่าเขาไปเที่ยวเขาไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปคอมเมนต์ได้ ไปกดไลค์โอ้โหผมจะบอกเลยนะว่าไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยคืออาวุธสำคัญเลยในการสร้างความสัมพันธ์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ ต่อหน้าก็เป็นกันเองนะ อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบมีทรงมี pattern ที่ดี นะครับ ระดับผู้จัดการเนี่ยค่อนข้างที่ จะง่ายนะสำหรับผมเนี่ย อันนี้ขอเหมาไปถึงระดับผู้ใช้งานด้วยนะครับ user นะ ก็คือตำแหน่งเขาอาจจะไม่ถึงผู้จัดการหรอกแต่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย คือเราเข้าใจโอเคอำนาจอะไรจะไม่เยอะถ้าผู้จัดการ ก็คือเหมือนตัวเชียร์ หรือคนใช้งานจริง ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เป็นเพื่อนกันได้อะซื้อของมาฝากพาไปนู่นนี่นั่นหน่อย ทีนี้ผมมีเทคนิคอะถ้าเกิดคุณอยากจะทำกิจกรรมที่มันใช้เวลาแบบทีเดียวไปเลยนะระดับแบบปฏิบัติการแล้วกัน operation กับผู้จัดการเนี่ย เช่นแบบคุณดีลกับผู้จัดการจัดซื้อเขาก็จะมีทีมใช่ไหมหรือคุณดีลกับผู้จัดการฝ่าย engineer อย่างเงี้ยที่คุณแบบ ไปขายของขายพวกอุปกรณ์อะไรให้เขาอะไรเงี้ยนะ solution เนี่ย คุณก็สามารถทำงบได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้แนะนำว่าควรจะหลังจากปิดงานได้นะ สมมติมันเป็นดีลที่ใหญ่พอสมควรเนี่ย ก็พาไปเลี้ยงทีมเนี่ยแหละ ก็ให้ลูกค้าเนี่ย เอาลูกทีมเขามาด้วยที่เกี่ยวข้องสุดๆเนี่ย5 คน 10 คนอะไรก็ว่าไป พาไปสวนอาหารอย่างเงี้ยมันก็โอเคอ่ะแบบไทยๆอ่ะมันไม่ได้เป็นการมาสินบนไม่ใช่นะ มันก็ entertain เปล่าวะ กิจกรรมสร้างความสำคัญคือเอเชียแม่งทั้งที่ทวีปเนี่ยคนญี่ปุ่นแม่งก็ทำเกาหลีแม่งก็ทำคนจีนแม่งก็ทำคือสไตล์เอเชียเนี่ยมันต้องแนวเนี้ยแหละให้มันกึ่งทางการให้มันชิลๆ friendly อย่างเงี้ยคุณจะได้ใจทั้งนายเขาแล้วก็ได้ใจทั้งลูกทีมเขาหมดเลยนะครับอันนี้ระดับผู้จัดการนะประเมินความสำคัญประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองทำเลยนะจะสนิทมากขึ้นเรื่อยๆแหละยิ่งเจอกันบ่อยๆหาเรื่องไปทำ ก็จะเจอกันมากขึ้นนะครับอีก tactic หนึ่งก็คือการจัดอีเวนต์นะอันนี้จะเหมาะมากกับองค์กรที่แบบเข้มงวดกฎระเบียบอย่างเงี้ยคือเฮ้ยไม่ได้อนุญาตนะให้ เซลล์ไปทำอะไรอย่างนั้นไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะครับแต่ส่วนใหญ่อีเวนท์ที่ดีเลยนะแล้วก็ใช้ได้ทั้งทุกบริษัทเลยทั้งไทยจะต่างประเทศเนี่ย คือเรื่องการจัดอีเวนต์หรือว่าจัดบูธนะครับหรือว่าจัดสัมมนาอย่างเงี้ย โรงแรมอย่างเงี้ยโรงแรมดีสัมมนาก็มีความรู้ทางวิชาการอะไรก็ว่าไปที่คุณขายใช่ไหม ก็เนี่ยมันจะเชิญพวกระดับผู้จัดการได้อยู่แล้วนะฮะถ้าผู้จัดการเนี่ยเอาตรงๆผู้จัดการก็อยากมา โรงแรมดีมากินฟรีแถมไม่ได้รบกวนเวลางานใครก็มาครับเดี๋ยวนะ มันก็เป็น tactic ที่ดีแล้วก็ในนั้นเนี่ยมันก็เหมือนล้างสมองอะลูกค้าอุตส่าห์เข้าถ้ำเสือแล้วอะ ปิดถ้ำเลยครับก็ล้างสมองเลยอาจจะขายแม่งในงานเลยครับหรือว่าหา opp ไปนัดต่อพี่แบบเนี่ย solution ใหม่ล่าสุดขอเข้าไป present คือความสัมพันธ์มันพัฒนาเลยอะ เห็นด้วยไหม มันแบบสนิทอะแล้วมันก็เฮ้ยดีว่ะแล้วไปหาเรื่องขายของต่อได้ด้วยนะครับเพราะงั้นการออกบูธเนี่ยสัมมนาเนี่ยเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำนะผมบอกเลยและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแบบทางการนะครับ ที่สำคัญครับมันยกระดับไปกับความสัมพันธ์กลุ่มที่2ครับซึ่งโคตรจะสำคัญ และต้องมีทรงพอสมควรก็คือระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจ ผมจะให้ trick ง่ายๆ คือนามบัตรเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยคำว่า Director บาง Vice President Senior Vice President GM MD CEO C Level พวกเนี้ย ใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่กลุ่มเนี้ย ถ้าเรานะ เป็นเจ้าของบริษัทอันเนี้ย SMV มันสูงไงก็ไม่ยากนะครับการจะไปขอนัดเนี่ยมันง่าย อย่างแม้แต่ผมเป็นบริษัท SME ก็ตามเนี่ยผมบอกว่าขอเข้าไปเจอผมมาในฐานะเจ้าของนะคือโอกาสเจอมันก็ง่ายอ่ะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเด็ก จบใหม่เนี่ยมันคงยากอยู่แล้วจบใหม่คือมันจะไปขอนัดเนี่ยมันต้องผ่านกี่ขั้นต่อกี่ขั้นนะครับ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน ปกติถ้าเราแบบเป็นเด็กประสบการณ์ไม่มากเนี่ยหรือเป็นแค่เขา manager เนี่ย โอกาสที่เราจะได้เจอระดับเจ้าของเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่ช่องทางหนึ่งก็คือ มีผู้จัดการทำนัดให้เราไปเจอหรือนายใหญ่เขาอยากมาดูอะ solution ที่เราขายเนี่ย ก็ทำไปครับตามหน้าที่เซลล์ที่ดีนะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมองเราในฐานะเซลแมนอยู่แล้ว นะอันนี้ผมเคยเจอระดับเจ้าสัวระดับเซเลบเนี่ยคือคุณก็มาขายเนี่ยแหละ คือแต่ทีเนี้ยพอขายเสร็จเนี่ย ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะคนที่รับเรื่องต่อมันก็จะเป็นลูกน้องของนายใหญ่ก็พวก manager ใช่ไหมล่ะทีเนี้ยไอ้เรื่องนี้แหละโคตรท้าทายคือเราจะทำยังไงล่ะถึงจะแบบเฮ้ยไปนั่งในใจเจ้าของนายใหญ่ให้แบบมีโอกาสได้เจอครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับหรือถึงขั้นไปถึงการทำกิจกรรมเนาะ คือเรื่องเนี้ยคุณจะต้องสร้างเกมบางอย่างขึ้นมาแล้วคือโอเคคุณขายได้เอาให้มันขายให้ได้ก่อนนะอันแรกขายได้ก่อนทีนี้กับพวก C level เนี่ย คุณต้องใช้นายคุณนั่นเองครับนะต้องใช้นายคุณให้เป็น โดยเฉพาะนายใหญ่บริษัทคุณเนี่ยแต่คุณก็ต้องแบบหาเรื่อง อย่างเช่นการจะเชิญไปกินข้าวหรือจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปถามนายเลยว่านายครับคือเราอยากไปเลี้ยงเจ้าของบริษัทที่เราดีลอยู่อะ นายช่วยไปกับผมได้ไหมครับอย่างเงี้ย คือถ้านายมึงมันหัวเงินหน้าอยากทำธุรกิจอะยังไงก็ต้องไป ไม่ไปก็บ้าแล้วใช่ไหมแบบไปทานข้าว VIP เนี่ย สำหรับเราเป็นเซลล์กูก็ลาปากกูแล้วแต่ประเด็นคือก็ไปทำงานนั่นแหละครับเพราะว่า เราก็โอเคไงคือมันก็ win-win อะแบบเราก็ได้พาลูกค้าไปกินดีๆใช่ไหมลูกค้าเขาก็ happy ลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้รับการดูแลที่ดีจากเรานะครับ มันก็โอเคอ่ะถูกไหมแล้วมันก็ทำให้ ตัวความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆพัฒนาแล้วก็เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเจอกับระดับใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยเซลล์ถ้าใครเป็นระดับแบบเขาเรียก director level ขึ้นไปแล้วอ่ะแบบ sales director อะไรพวกเนี้ยนะโอกาสได้นัดระดับเจ้าของมันจะง่ายขึ้นอยู่แล้วเพราะ SMV คุณสูงถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยเราพูดเรื่องเขา manager นะ อ่ะไอกิจกรรมพวกกินข้าวอะไรเงี้ยควรทำ แต่ต้องใช้เจ้านายคุณครับให้ดึงมาแล้วพาไปด้วย อันเนี้ยจะทำให้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยนะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ต่อมาครับ จะเป็นเรื่อง การทำกิจกรรมนอกสนามนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของเซลล์นะอันนี้แนะนำว่า เฮ้ยคนระดับสูงเนี่ยหรือเจ้าของบริษัทหรือระดับ C level อ่ะเงินเดือนสูงไลฟ์สไตล์มันจะเป็น taste ที่ดีนะ คุณควรจะฝึกอะไรก็ได้อะที่มันทำให้เป็นทักษะชีวิตในการทำธุรกิจนะครับ อย่างยุคนี้เซลล์ถ้าองค์กรใหญ่เนี่ย จะแห่ไปตีกอล์ฟกันเพียบเลย คือมันไม่ใช่ว่ากอล์ฟแฟชั่นแล้วอะคือไอ้เรื่องแบบเนี้ยคือถ้าคุณคิดจะ ไประดับสูงมึงก็เอาจริงอะคือตีให้มันเหมือนไปเข้ายิมอะนึกภาพไหมเหมือนคุณไปฟิตเนสเลยแบบเฮ้ยฟิตเนสเนี่ยนะ 80% 90% ผมกล้าฟันธงเลยว่าแม่งก็คือสัก 2-3 เดือนไม่เกินอ่ะแล้วก็หายหัวไปเลย หรือทำก็หย่อๆแย่ๆผิดๆถูกๆใช่ไหมมันไม่ใช่มีวินัยอ่ะถ้าคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จอ่ะคุณต้องไปทำไอ้เรื่องกิจกรรมที่คนรวยหรือจะไอ้ระดับเจ้าของมันทำกันเนี่ยผมก็แนะนำให้เลยนะครับอย่างตีกอล์ฟบ้าง ตีกอล์ฟหรือกินไวน์หรือ taste อ่ะ taste ดีอ่ะแต่ก็ตามกำลังเรานะคืออย่างกอล์ฟมันก็คงไม่ได้แบบกูไปซื้อไม้มาเป็นแสนอย่างเงี้ยไปออกรอบที 3-4 พันไม่เอา มันก็เอาถูกๆได้นะครับไม้มันเอาเริ่มจากถูกๆแต่มึงตีมันเก่งก่อนนะครับแล้วออกรอบมันก็ไม่ใช่แบบโหสนามหนึ่ง 3-4 พันนะไอสนามหลักร้อยก็มีนะครับก็เนี่ยเอาเป็นการฝึก skill ชีวิตไปแล้วมันไม่จำเป็นต้องโหใช้เงินขนาดนั้นใช่ไหมทีเนี้ยถ้า กิจกรรมแค่ไม่กี่อันจริงๆนะนอกจากไปกินข้าวพาเอานายไปด้วยอ่ะ คือการเชิญไปตีกอล์ฟเนี่ยแหละครับ นะกับพวก C level เนี่ย กอล์ฟเนี่ยเป็นกิจกรรมสำคัญว่า 5-6 ชั่วโมงครึ่งวันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณจะจบใหม่อะไรก็ช่างเถอะขอให้มันตีเป็นอ่ะคุณจะได้ออกรอบกับเจ้าของ แต่มันจะดีมากกว่านั้นนะถ้าเกิดว่าเจ้าของบริษัทคุณอ่ะนายคุณอ่ะแม่งก็ตีเป็นด้วยนะครับมันก็เหมือนก็จะลากกันไปด้วยกันได้อะครับเนี่ยแหละคือหาเรื่องทำกิจกรรมเนี่ย ซึ่งมันก็คงไม่ได้แบบไปตีกันบ่อยๆทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรอกนะครับ C level เขาก็มีคู่ค้าคนสำคัญเขาก็มีเพื่อนเขาอยู่แล้วก็รักษาระยะห่างประมาณนึงนะครับ สำหรับเรื่องเหล่านี้พยายามให้นายเป็นคนออกตัวแทนเรานะแทบทุกเรื่องนะถ้าเกิดว่าระดับเจ้าของเนี่ยคือต้องรายงานเจ้านายเราด้วยนะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันใกล้ขึ้นนะอันนี้ก็คิดว่าแบบมากสุดที่เด็กจบใหม่หรือประสบการณ์ไม่มากจะทำได้อะมันก็จะประมาณนี้แหละครับคือกิจกรรมหรือว่าการทำงานอะไรต่างๆอ่ะสมมติซื้อขายกันแล้วอ่ะโอกาสเจอกันมันก็คงไม่ได้มากละเพราะว่าส่วนใหญ่นายใหญ่ลูกค้าก็จะส่งลูกน้องมาดูเรา ก็ไปซีกับผู้จัดการนะถูกแล้วนะตามเลเวลนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยหรือคุณประกอบการ SME หรือคุณมหาชนอะไรก็ช่างเถอะ คุณจะนัดอะไรก็ตามเนี่ยคุณนัดระดับเจ้าของสถานเดียวเลยก็ได้นะหรือจะนัดระดับแบบพวกผู้บริหารนะ เพราะว่าคุณมีอำนาจมี SMV มากพอนั่นเองครับในการทำให้เขามาเจอคุณใช่ไหม แล้วคุยมันก็เนื้อๆนะเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องความสัมพันธ์ดีขึ้นส่วนในเรื่องโซเชียลก็เหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนกันได้ กดไลค์กดคอมเมนต์ จำวันเกิดไปให้ของขวัญวันเกิด กล่าวอวยพรวันสำคัญคือใช้โซเชียลง่ายสุดละ หรือการแบบไปดูไลฟ์สไตล์ของพวกระดับสูงแบบเนี้ยเฮ้ยวันๆเขาทำอะไรวะส่วนใหญ่ถ้า CEO ที่ดีนะเขาจะโพสแต่เรื่องงานการเขาจะโพสความสำเร็จโพสลูกค้า อะไรก็ชมแม่งให้หมดอะกดไลค์ชมหรือเขามีลง story อะไรดีๆมึงก็ไปกดหัวใจมันง่ายจะตายห่าแค่นี้ก็จำได้ประมาณนึงแล้วนะถ้ากับพวก C level เขาจำได้อยู่แล้วครับผมกล้าพูดเลยว่าแทบทุกคนแหละเราก็เป็นคนมาไลค์เราอ่ะเผลอๆกูจำได้หมดเลยใครบ้างกูรู้จักหมดอ่ะนึกภาพไหม ไม่มีทางหรอกที่แบบคุณจำไม่ได้ว่าใครไลค์คุณบ้างอ่ะคุณจำได้ทุกคนเลยครับนะเนี่ยก็ไปนั่งในใจได้แล้วแล้วไม่ต้องแบบโอ้โหแบบต้องลำบากไปนัดต้องแบบกูจะไปกินข้าวให้ได้กูจะตีกอล์ฟให้ได้มึงเอาออนไลน์ก็ได้ครับนะที่เหลือก็คือโปรไฟล์เราก็คือทำให้มันดีทำให้มันน่าเชื่อถือแค่นี้ความสัมพันธ์มันก็จะแบบยกระดับมากๆแล้วมันก็จะยอดเยี่ยมเลยอ่ะ เป็นเทคนิคที่แบบ นี้เป็นความลับของผมจริงๆนะอยากซี้กับลูกค้าเนี่ย ไม่ได้มีกินข้าวไม่ได้ตีกอล์ฟกันทั้งแมตช์เนี่ย แค่ไปเม้นใน Facebook อ่ะก็สนิทแล้ว กดไลค์เยอะๆชมเยอะๆแค่นี้แล้วมันจะมีบางอย่างเบลเขามาไลค์เรากลับเลยนะแค่นี้ก็รู้แล้ว ว่าเขาชอบเราถูกไหม ไอคนอื่นนะเซลล์คู่แข่งหรือไอเซลล์ top sales ในบริษัทเราเผลอแม่งไม่ทำหาอะไรเลย เนี่ยคุณก็ทำไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันก็ทำให้ความสัมพันธ์แม่งโคตรดีนะครับก็ฝากไว้เลยนะครับสำหรับ เรื่องการดูแลพัฒนาความสัมพันธ์นะ อ๋ออีกนิดนึงครับ แบบทางการอ่ะสมมติว่าแม่งโอ้โหมันยากมากที่จะเข้าถึงสุดๆอ่ะก็เหมือนเดิมครับ จัดสัมมนาโรงแรมหรูแล้วก็เชิญมาเนี่ยระดับเจ้าของก็มีโอกาสมาได้อยู่ตามอีเวนต์แล้วกันตามแบบธีมอ่ะถ้าธีมคุณจัดใหญ่จัดยิ่งใหญ่จัดหรูหราเนี่ยโอกาสมามันก็เยอะนะครับก็จะทำให้สนิทกันดีขึ้นไปอีกนะก็ฝากไว้ครับสำหรับการ take care นะครับ ดูแลความสัมพันธ์ยกระดับความสัมพันธ์วนอยู่ประมาณนี้แหละนะที่เหลือก็คือฝีมือการทำงานนั่นเองนะครับ ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับก็จะมีคอร์สนะครับ Sales Mastery นะพอดีเดือนนี้เต็มแล้วก็ปิดแล้วนะครับเดือนหน้าพฤศจิกาเป็น9ถึง10นะครับเป็นเสาร์อาทิตย์นะถ้าสะดวกหรือว่าสนใจเนี่ยไอเรื่อง relationship ก็เป็นหนึ่งในส่วนของเซลล์นี่แหละครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ